ลูกน้ำ
ลูกน้ำ
อายุเท่าไหร่เธอ
28เหมือนกันค่ะ
อายุเท่ากันเลยมีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวอ๋อมีหน้าหัวเราะ
28เขาไม่มีแฟนทำไมวะทำไมเนี่ย
ไม่มีใครเอา
ถ้า29เดี๋ยว
ไม่มีใครเอาเหรอมึงรู้ได้ไง มานี่ ไม่เธออย่าไปพูดอย่างนี้ไม่มีใครเอาเธอเลือกเยอะเปล่าเธอ
ไม่เลือกค่ะตอนนี้
ไม่เลือกค่ะตอนนี้พี่คะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เลือก
เลือกนิดนึงน้องเลือกนิดนึง
ไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยมันคนที่มาจีบอาจจะยังไม่ถูกสเปคหรืออะไรอย่างงี้
ทำงานอะไรอะ
ขายแคบหมูค่ะ
คือ
ไม่มีลูกค้าหล่อๆมาเลยเหรอ
ส่วนมากมีแต่แบบพ่อค้าแบบหัวร้านอย่างเงี้ยค่ะขายก๋วยเตี๋ยว
แอดไปติดต่อตอนไหน
หัวร้านผิดยังไง ส่งไม่ชอบไงพี่ส่งไม่ชอบไง
คนผมน้อยเนี่ยอบอุ่นใจดีนะน้อง
พี่แอดชอบกินแคบหมูป่ะ
ชอบมาก
มีหัวร้านอีกคนละมีหัวร้านอีกคนละ
คุณ
แอดบอกไปสิว่าเราไม่ใช่หัวล้าน
เราทำไมโพส
แค่หน้าผากกว้างเฉย
คิ้วต่ำหน้าผากกว้าง
ตอนเด็กๆเป็นนักกีฬาตะกร้อเว้ย
อ๋อเหรอ
ตัวโหม่งหน้าเน็ตอะ
แล้วตะกร้อที่มีผมติดมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวกันนะมึงสนุกกับเพื่อนมึงสนุกกับเพื่อนเลยนะมึง
โอ้โหดูขยี้เลยนะ
เคยไปแอบชอบผู้ชายไหม ถามจริง
เคยค่ะ
สเปคเธอเป็นไงเธอที่ไปแอบชอบเขา เดี๋ยว
หาอะไร
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนชอบแบบไหนอ่ะเดินมองเลย
นี่แหละ
ผู้ช่วยกล้องยืนขึ้น
คนไหนคนไหนคนไหน
เนี่ยพี่หมวกแดงเนี่ยค่ะ
หมวกแดง
อุ้ยหมวกแดง
ไอ้เขาเหรอ เอาเหรอไอ้เขาเนี่ยเหรออย่างนี้เหรอ เอา ลูกเขาลูกเขาเลยลูกเขาเลย
มึงไง โอ้โหไอ้น้องสเปคมึงไงเข้าไรอ้อยเรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้โหชื่ออะไรชื่ออะไรเอ็มครับชื่อเอ็มชื่อเอ็มยังไม่ชอบเพราะอะไรมันไม่
ชอบเพราะอะไร
ชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
แบบชอบตรงเขาเลยค่ะ
ชอบเขา เฮ้ยมีเมียยังมีแล้วครับมีเมียแล้ว
เดี๋ยวเมียดูอยู่ด้วย
มึงพูดกับเมียมึงเลยมึงกูมีเมียใหม่แล้ว เชื่อกู
พี่
พูดอะไรเมียชื่ออะไรเมียชื่ออะไร
น้ำครับ
ฮะ
น้ำ
เมียชื่อน้ำอ้าวนี่ลูกน้ำพูดเลยอีน้ำ
ไอเอ็มไม่รู้นะ
เล่นเมียมึงไม่ถือหรอก
อีน้ำอีน้ำ
เสียงแข็งแรงมากเลย
เสียงมึงไม่ห้าวหาญเลยเสียงไม่ห้าวหาญเลยมีเสน่ห์อย่างเงี้ยต้องชอบอย่างงี้ใช่ไหมโอเคเอาละต่อไปใครที่หน้าตาอย่างงี้นะเจอน้องลูกน้ำนะเข้าไปคุยเข้าไปเลยได้เลย
ไปพอแล้วไป
ครับครับ
จองวัดได้เลยนะมึงอ่ะ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน